สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะคะ ขณะนี้เป็นเวลา 5 โมงค่ะ สาวดำก็กำลังจะออกไปที่สวนธรรมนะคะ ก็ จะบอก FC ทุกท่านนะคะว่าวันนี้เป็นงานวันเกิด ของพ่อปู่ 388 นะคะ ก็ขอ เรียนเชิญให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านสายยานของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ก็ร่วมกันอวยพรมา คอมเมนต์มาอวยพรพ่อปู่ 388 ได้นะคะ ซึ่งก็สาวดำได้อ่านแล้วก็จะ บอกได้เรียนให้ พ่อปู่ 388 ทราบนะคะ ว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ คอมเมนต์มาอวยพร ในงานวันเกิดของท่านวันนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ 24 วันศุกร์ที่ 24 นะคะ แล้วก็เป็นเดือนธันวาคม 2564 นะคะ แล้วก็สำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะมา พบเจอกันกับพ่อปู่ 388 นะคะ วันที่ 28 กับ 29 ซึ่ง องค์พ่อ ศรีสุโธนะคะ ท่านก็จะได้ลงมาสอนธรรมให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยมนะคะ 2 วันติดกันนะคะ 28 กับ 29 นะคะ แล้วก็มาบูชาวัตถุมงคล มารับวัตถุมงคลกับพ่อปู่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำหมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญพ่อปู่หรือว่าเหรียญพ่อท้าว เวสท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ แล้วก็ กระเป๋าทั้งผู้หญิงผู้ชายกระเป๋าสตังค์หรือว่าตะกรุด ก็มาบูชาและรับจากมือ พ่อปู่ศรีสุโธได้2วันนะคะ คือ 28 กับ 29 นะคะ หลายๆท่านโทรมานะคะคงบางท่านก็คอมเมนต์มาว่าคุณแม่ทำไมไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหน นะคะ <laughs> ก็จริงๆนั่นแหละคุณแม่ก็ไม่นึกไม่ออกเลยลืมไปเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้มีแต่บอกว่าวันที่ 28 กับ 29 นั้น นะคะพ่อปู่ศรีสุโธซึ่งหายากมากเลยนะคะ ซึ่งสาวดำอยู่กับพ่อปู่ ศรีสุโธมากับร่างท่านมานี่นะคะ ตั้งแต่รู้จักท่านเนี่ย3 ปีค่ะไม่เคย ได้ยิน ไม่เคยได้ยินพ่อปู่ท่านให้ธรรมะเลยนะคะ เฉพาะตัวสาวดำนะ แต่ท่านลงมาให้ธรรมะพระหลานกับ พระน้องนี่ตลอดนะคะ ตอนนี้ท่านถึงลงมาให้ธรรมะ นะคะ แล้วก็ท่านให้สาวดำท่านอนุญาตให้สาวดำนั้น ไอ้นี่ค่ะไอ อัดคลิปค่ะอัดคลิปลงเพื่อเผยแผ่ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ พร้อมกับให้ FC ทุกท่านได้ฟังเสียงพ่อปู่นะคะซึ่งเรานั้น ไม่เคยได้ยินนะคะฟังแล้วเราก็บางคลิปบางตอนก็น้ำตาไหลนะคะเสียงพ่อปู่ท่าน เป็นเสียงคนแก่ที่ฟังแล้วเรา รู้สึกมีความศรัทธาท่านขึ้นมากเข้าไปอีกนะคะแล้วก็ท่านก็จะไม่เห็นมี พ่อปู่ศรีสุโธมาลงมาให้ธรรมะกับช่องไหนนะคะมีช่อง สาวดำซึ่งเป็นช่องลูกสาวของท่านนี่แต่เพียงช่องเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญตาและก็ขอเรียนเชิญให้ทุกท่านมาหา สาวดำที่สวนธรรมแห่งนี้นี่นะคะนี่กำลังขับเข้ามานี่นะคะ ค่ะแล้วก็ มาที่นี่ค่ะท่านที่อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะมา ถือว่าเราเป็นบุญตานะคะที่จะได้มาเห็น พ่อปู่ แล้วก็ในร่างของ พ่อปู่ศรีสุโธซึ่งท่านจะลงมาสอนธรรมะแล้วท่านก็จะลงมาแจก มาเอาวัตถุมงคลมาให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้รับกับมือท่านเลยนะคะแล้วท่านก็จะสอนธรรมะด้วยนะคะเพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของพ่อปู่388ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านอวยพรไม่ว่าจะคอมเมนต์มาอวยพรให้เป็นให้พ่อปู่388ด้วยนะคะหากว่ามีใคร มีความ เคารพและศรัทธานะคะแล้วก็วันที่28กับ29 2วันค่ะ2วันนะคะองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธอนันตนคราชท่านจะลงมาสอนธรรมะ นะคะ สาวดำก็ไม่ทราบว่าท่านจะสอน นานขนาดไหนนะคะแต่อยากจะให้ทุกๆท่านเมื่อเรามีโอกาสถือว่าเป็นบุญตาที่เราได้มาเห็นกับตาแล้วก็ได้มาเห็นท่านสอนธรรมะได้เห็นกับตาได้ยินกับหู กับท่านเลยค่ะที่สวนธรรมแห่งนี้นะคะที่สวนธรรมแห่งนี้นะคะท่านผู้ชมก็ขอเรียนเชิญมาที่อำเภอแวงน้อยนะคะท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลจุดใหญ่ก็คืออำเภอแวงน้อยค่ะ นะคะ ถ้ามาทางนี้ก็จะมาเนี่ยแหละค่ะมาอำเภอบัวใหญ่แล้วก็มาอำเภอแวงน้อยเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเอาง่ายๆอำเภอแวงน้อยแล้วค่ะจับจุดที่อำเภอแวงน้อย พอถึงอำเภอแวงน้อย ก็มาบ้านละหานนา มาบ้านละหานนามาถึงบ้านละหานนาก็ถามทุกคนใครเขาก็รู้ว่าสวนธรรม สวนธรรมของเย็นจิตพรเทวีหรือสวนธรรมของสาวดำ อยู่ตรงไหนนะคะมาถึงบ้านละหานนาแล้ว อยู่ท้ายบ้านละหานนาเนี่ยออกจากหมู่บ้านละหานนามากิโลเดียวค่ะ กิโลเดียวนะคะก็มาถึงสวนธรรมแห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะหลายๆท่านก็ สาวดำอ่านคอมเมนต์และโทรศัพท์มาเยอะมากค่ะดีอกดีใจ จะมาหาพ่อปู่นะคะอยากจะมาเห็นพ่อปู่ด้วยตาของตนเองและก็อยากจะมาเห็นสถานที่อยู่และอยากจะมาฟังเสียงของพ่อปู่ศรีสุโธเมื่อท่านลงประทับร่าง ท่านบอกแล้วนะครับท่านไม่เคยลงมาสอนธรรม ตรงไหนเลยที่ไหนเลยค่ะก็ตอนนี้ท่านจะสร้าง พระประธานนะคะคือพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาซึ่งถ้ำนาคาก็สาวดำกับทุกๆท่านนะคะ FC เราช่วยกันสร้างวัดถ้ำนาคาเสร็จแล้วตอนนี้เรามาช่วยกันสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีพระหลานเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์นะคะที่เราไปสร้างเอาไว้นั่นแหละค่ะนะคะต่อไป จากนั้นมาเราก็มาช่วยกันสร้างสวนธรรมใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเรามาใหม่ๆก็จะล้มลุกคลุกคลานแต่ตอนนี้เราก็ดีขึ้นนะคะส่วนตัวเลขพ่อปู่ท่านก็พูดชัดเจนนะคะคำไหนคำนั้นสำหรับพ่อปู่เรานะคะ ยังไงยังไงก็ขอเรียนเชิญมานะคะจะได้เห็นนะคะ จะได้เห็นพ่อปู่ นะคะจะได้เห็นพ่อปู่ตัวจริงเสียงจริงนะคะแล้วก็จะได้เห็นท่านสอนธรรมะเราก็จะได้มาเห็นกับตานะคะว่าพ่อปู่เสียงพ่อปู่เป็นยังไงและท่านพูดยังไงอะไรยังไงทุกๆท่านก็จะต้องเห็นนะคะตอนนี้สาวดำก็ จะให้ท่านได้ดูทิวทัศน์นะคะ ให้ท่านได้ดูทิวทัศน์ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นปัจจัยของ ลูกบุญธรรมนะคะถนนเส้นนี้นะคะ ที่ส่งมา ซื้อหินซื้อทรายค่ะส่วนเส้นโน้นนะคะก็จะเป็นปัจจัยของ FC ค่ะ FC นะคะแต่เส้นนี้ลูกบุญธรรมเขาทำนะคะแต่เส้นโน้นนะคะเส้นที่ไปบ้านขอโทษจ้ะเส้นที่ตรงมาเข้ามาค่ะ นะคะนั่นก็เป็น FC ค่ะ นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะท่านผู้ชมก็เราก็ต้องยังช่วยกันอีกเยอะค่ะท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมนะคะพ่อปู่ท่านย้ำนี่นะคะ สาวดำก็จะออกมาให้อาหารปลาค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ปลาเยอะแยะเลยนะคะซึ่ง เรามี อะไรที่ขัดข้องใจเราก็ทำบุญด้วยการปล่อยปลานะคะคือปล่อยปลาไว้ที่สระนี่จะเป็นปลาที่ ปลอดภัยนะคะซึ่งเป็นเขตอภัยทานนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมสาวดำก็ ทำงอกงอกงอกอยู่ทุกอย่างเนี่ยค่ะแล้วก็ขอบคุณไปยังคุณพี่ที่พลดเอ้าไก่ตัวนี้ทำไมมานอนอยู่นี่เป็นไรลูก ฮะ ทำไมหัวเป็นอย่างนั้นล่ะ ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นสวนธรรมนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่หน้าฝนแล้วจากนี้ไปถึงสงกรานต์ท่านก็คงจะได้มาเยี่ยมสาวดำและมาเยี่ยมพ่อปู่388นะคะท่านก็จะไปรับหมู่คณะท่านที่เคยเดินธุดงค์ด้วยกันนะคะมาอยู่อีก2เป็น3รูปนะคะ เป็น3องค์อ่ะเนาะ <laughs> ค่ะท่านผู้ชม นั่นนะครับอันนั้นก็คือเส้นโน้นนะคะนู่น เส้นโน้นนะคะนั่นเส้นนั้นนะคะ นู่นนะคะ2เส้นรวมทั้งหมดเป็น3เส้น อีกเส้นหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาเห็นด้วยตานะคะถ้าไม่ติดโควิดนี่เราก็ได้มากันเยอะแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนาะ มาติดโควิดเนาะค่ะเห็นไหมคะท่านเห็นตั้งแต่สาวดำเริ่มขุดสระ นะคะตั้งแต่สาวดำเริ่มขุดสระ มาจนถึง ปลูกต้นกล้วยปลูกไอ้เนี่ยปลูกไอ้มะพร้าว ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือความจริงจากการที่มุมานะจากการที่ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างสาวดำกับ FC นะคะแต่คนที่บุกเบิกอยู่นี่ก็คือสาวดำข้อหม้อคนเดียวนี่แหละค่ะท่านผู้ชม นะคะเป็นปัจจัยของ FC ทุกท่านเราร่วมด้วยช่วยกัน นะคะเนี่ยสาวดำก็เอาต้นแคเนี่ยมาปลูก เอามาปลูกนะคะเพื่อที่จะให้มันโตขึ้นจะได้เก็บยอดมันไป ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ นะคะพรุ่งนี้เขาก็จะเอาดินมาถมตรงหน้าต้นประดู่นั่นแหละค่ะ นะคะ มันก่อนนะก็นั่นไม่ทันนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะเรารักกันสามัคคีปองดองกันก็จะมีโชคตลอดไปนะคะเวลา FC มาสาวดำดีใจมากเลยเดียวเวลา FC มา หาพ่อปู่แล้วก็มาเยี่ยมสวนธรรมเนี่ยดีใจค่ะ เดี๋ยวเราเอาอาหารมาหว่านก่อนค่ะท่านผู้ชม